สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมาพบกับcha Chao Doi อีกครั้งหนึ่งครับ ทุกคนครับวันนี้เราก็จะมาเป็นยามบนดอยสักวันหนึ่งครับ ร้านสะดวกซื้อหรือเซเว่นครับวันนี้ เราจะสังเกตว่าคนไหนมาซื้อของขโมยหรือเปล่าเราจะดูทุกจุดนะครับ ไปกันเลยครับคนครับวันนี้เราก็จะพาไปดูขนมที่เราจะต้องดูแลนะเซเว่นบนดอยครับ ไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็ปีโป้ครับทุกคนที่เราจะต้องดูแลครับ ว่าเด็กคนไหนที่จะมาซื้อของขี้โกงเราจะดูแลอย่างดีนะครับเนี่ย หนูพวกนี้หนูอะไรไม่รู้ครับเช่าเด้อ มีมาม่าครับทุกคนมาม่า แล้วขนม อันนี้เรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกันทุกคน ทุกคนครับ เบียร์ครับ เบียร์ช้างครับ อันนี้ก็พวกโนเนยก็ว่ากันไปครับ
Oh no!
ทุกคนเราจะต้องดูเด่น
เป็นเอาเยอะด้วย
Asi dada nasi ba.
นี่เราไปบ้านหรอ อย่ามาเพื่อรอรู้หรอนะได้ เพื่อถ้าดู
มาเยี่ยมบ้านได้ ไม่เลยละที่มาเลยละ ฮะ นั่นน่ะมี อะไร
ยาไงก็ชนะคู่ถั่วยาไง
โอ้โหร้ายนี่เที่ย
<laughs> ตับเลือดเลย
กว่าได้บู๊ยันเหรอ
ว่าน่ะพูดเนาะกะละบางกว่าละแล้วมึงช่วยบุเนี่ย เดี๋ยวกว่าผู้บ่า แต่ละอ่ะแม่แม่ มากูแม่ กักลัวแม่น่ะ เนี่ยมุกหน่อยแน่ มุกหน่อยว่าน่ะ ว่ามุกหน่อยแม่พูดแล้วว่าเนี่ย แต่ขอเดี๋ยวชั่วโมงนั้นจากกะเขินล้อเดี๋ยวว่าก็ จะพูดเราท้อท้อกันไป
อีสิไปกู
เยอะดีอ่ะดิ
ตัวคุยนะกว่า เราไม่เกยา
เลือสู้แกอ้วคนเรามาชอบกินเรือป่านี่ตาของ ปะพ่อไปแล้วแน่นอนกะ เท่าแต่พุดุ เยี่ยมังงึง คือเอาตาเนี่ย
ฮะ
คือเอาชอบ
โอ้วิเลยโอ้วิเลยแม่นี่นะ
ก็มาแบบแต่แบบโพซ่าแหละมาแต่ดูนะ ก็แหละว่าได้
ป้าป้าว่าเหรอ อีกคนไม่เรามาตัวเอาเดี๋ยวก็เลยว่าผม
ขอป้าเดี๋ยว กินอะไรปืนเนี่ยก็ เดี๋ยวที่สม
มึงชี้
โอ้กินแต่ปัจจุบัน
ชาวบ้าน
บ้ามาเจอไหม บ้ามาเจอเหรอเจ้า
เนี่ยแต่ตอนมันทำ
เยอะดีนะ
กว่าช่วยเลย
บอลดูเลยจะดูนะ
ตอนนั้นตีตอนนั้นรู้ตอนนั้น
เออดูเลยพัดดูเลยพัดตีเลยไป พูดด้วย
มาก็ว่าพอมาตอนหลังพอว่าอับรอย บาที่กาเพื่อ ว่าตัวตีด้วยมัน
มี
ว่า
ปกติก็บ้านมาปวด
มองว่าอย่างด่าก็ว่า
อีสับมันเดิน พูดกับกลัว
ไม่ว่าแล้วยังไม่ยันไหนอ่ะ
ยาดันยาดัน
ภาษา ภาษามาเนี่ยด่า
มาปฏิกตินะ
ไม่โทรปะโค้วานะ
แต่ปะพูดทันมันคู่มาเนาะ
ปลาแบบกี่ปลากะแหละ
มาเลยนี่หน้ามือ
ใจจะกว่ามือเยอะ
เออแล้วล่ะ เฮ้ย แล้วล่ะ
เอ๊ะ
เที่ยวตะปอตะมานะ
เอ๊ะปลาจ่ามันจะบุญบุญเราถอยถอยไปให้
ภาษา Ko ne ke ba me ya.
တနီၤနီၤအဂ့ၤဘၣ်လၢဒ်သိး မ့မ့ၢ်လၢပှၤ
ယလိၣ်မုာ်ဘၣ် ယတၢ်ကၢ်
ပှၤလံ
မ့ၢ်
မ့မ့ၢ်လၢပှၤကွၢ်ထံဒ်သိးပှၤန့ၣ် ဒ်သိးနတဲဘၣ် ဒ်သိး မုၢ်ဘၣ်ဒီး ဒ်သိးန့ၣ် ပှၤနတဲဖုဆွ့နတကျၢၤနသီၣ်န့ၣ်က
တမ့ၢ်ဘၣ်လံနီၤ ဝဲဆံလံခီလီၤ
တဲတၢ်န့ၣ်ဂ့ၤ နမ့ၢ်ဒၢန့ၣ်န့ၣ် နမ့ၢ်ဟးဂီၤ ပတဲဖုဆွ့မ့ၢ်တအိၣ်လၢ ဖုဆွ့ဟးမၤသံလၢဖိသၣ် နတၢ်မၤယဲလီၤ
ခွံ
ယၤသၢဆံ
ဖံစဲးနၤသၢဆံ
ဖံစဲးသၢဆံ
ပှၤလၢလူနၤနမ့ၢ်ဟံးအီၤန့ၣ် ဟံးလီၤသးလၢသးလၢအဘၣ်န့ၣ် အကတီလၢဟံးနၤလၢအဘၣ်လီၤ.
ဖိသၣ်န့ၣ် အိၣ်ကိးန့ၣ် နၢ်မုာ်ဘၣ်
နီၢ်ကၠီဒီး ပှၤကိးန့ၣ် တဲလိၤလိၤက့လီၤယဲဘၣ်လၢယဂ့ၤယကွၢ်န့ၣ်ဘၣ်
တၢ်ကီဘၣ်ဘၣ်ယဲတၢ်အဘျီ တဒွး
တၢ်ဘျုးနီၤ အီၣ်ဆါလၢလိၣ်
နီၤ ကဲန့ၣ် ဒ်သိးလၢ
တမၢတဆံ မိၢ်ဘၣ်ဟံးတမၢတဆံ
တမၢတဆံ
တမၢတဆံ
ပှၤတၢ်သး ဖိသၣ်ကိးနၢ်မုာ်ယဲ
ဒီးကၠီတၢ်အတလီၤဘၣ်ဘၣ်ယတဲ တၢ်တဲယတဲညါလိၤလိၤ ဖိသၣ်ဒီးအတဲပာ်မံၤပှၤကွၢ်ကန့ၣ်အကြၢးဘၣ် ကိးဆူၣ်ကိးထိးတၢ်ဒီး
ทุกคนครับ ทุกคนครับ วันนี้เรามีหน้าที่เฝ้ายา แล้วก็ขายลูกชิ้นครับ
လူတၢ်တူလဲ
သ့ၣ်ဝဲ အီၤလၢသ့ၣ်န့ၣ်
မ့ၢ်န့ၣ် လူဘၣ်ဝဲယဲဘၣ်လူတူ သ့ၣ်အိၣ်ဘၣ်
သ့ၣ်အိၣ်ယၤ ဟ့ၣ်နီၤလၢသ့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဘၣ်ယဟ့ၣ်အီၤသးဘၣ်မး ဟ့ၣ်အီၤနီၤလၢသ့ၣ်န့ၣ် ဘီၣ်လၢယဘၣ်
ဝဲဒီးသ့ၣ်ဟ့ၣ်အီၤနီၤ
ဝဲလီၤ အိၣ်လၢ
သ့ၣ်ဘၣ်သ့ၣ်ဘၣ်
ယသ့ၣ်အိၣ်ဘၣ်တူ
သ့ၣ်
အသးပှ့ၤဘျဲၣ်
ဟ့ၣ်ဘျဲၣ်န့ၣ် တကီ
ယသ့ၣ်အိၣ်လၢမုၢ်ဂၤဃီမိၢ်ဒၢးန့ၣ်
မၤယၤဘျဲၣ်ခံပီၤန့ၣ် ဝဲလၢအီၣ်ဒၣ်သ့ၣ် ယမၤဘျဲၣ်ခံပီၤ အီၣ်ဒၣ်ယၤမ့ၢ်
အီၣ်ဒၣ်
မ့ၢ်ဝဲတၢ်လၢ တီနၢ်ဘု မ့ၢ်ဝဲတီနၢ်ဘု ဒံးဘၣ်ဂၤနီတမံၤ ဒီးလၢအဒိဘၣ်တၢ်ဟီဟီလီၤ
အီၣ်
တလိၣ်မးလၢကီၢ်ကနီၤ
မ့ၢ်နၤန့ၣ်လီၤစ့းကဲကဲ
တီလီၤနီၤ
ကဲ ဆါတကယၤဃိးဆံဘၣ်လံနၤ ဆံကိးအီၤန့ၣ် တကွံန့ၣ်
တမၤယၤဃိးဆံ ဆါယၤဃိးဆံလၢဆါလံကဆါလၢ
ဆါဝံၤလံ အီၣ်က့ၤလၢလံ
Ngong kwa ni hit ni ta chi ko o du ne cha ke cho cha ke ni.
ကွၢ်တဲဆံးယၤ, ကွၢ်ဘူၣ်ဘၣ်.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็เฝ้ายานพระบาทแล้วครับทุกคน วันนี้เหตุการณ์ก็ปกติครับ ทุกคนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ